อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ โจ๊ก Landmark นี่ ใครเคยได้ลิ้มชิมโจ๊กแล้ว วันนี้มาเลย มาที่ The Greenhouse Congee and Noodles by the Landmark Bangkok ตอนนี้เขามาอยู่ที่ทองหล่อ สิบสาม อยู่ภายในอาคารนิฮอนมุระมอลล์ชั้นหนึ่ง ผู้จัดการมาเองเลยจ้า
เรียนเชิญนะครับสำหรับทุกท่านครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโจ๊กฮ่องกงครับบะหมี่สไตล์ฮ่องกง
ค่ะ ค่ะ
ข้าวอบหม้อดิน เฉโป ผัดซีอิ๊วครับ ทั้งเส้นหมี่เส้นใหญ่ครับ สามารถมาสั่งทานที่นี่ หรือจะสั่ง Take away โดย Grab หรือ ไลน์ แมน ก็ได้ครับ
Greenhouse Congee and Noodle อร่อย
อร่อยเลิศ
เรามาคุยกับ Hotel Manager คุณวินิตกิจชยา สวัสดีนะคะคุณโอค่ะ
สวัสดีครับคุณหรีดครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
นี่ และจากโจ๊ก Landmark ตอนนี้มาอยู่ที่นิฮอนมูระชั้นหนึ่งทำไมเอาโจ๊กมานี่แล้วมีอะไรอีกจ๊ะ
จริงๆ ตอนนี้ครับที่โรงแรมครับก็ยังมีร้านโจ๊ก Greenhouse อยู่นะครับ แต่ว่าในช่วงโควิดครับสถานการณ์โควิดเนี่ยโรงแรมก็เลยมีโอกาสมาเปิด Take Away ที่ทองหล่อและได้รับ feedback ที่ค่อนข้างดีครับ signature โจ๊กของเราเนี่ยครับจะเป็นโจ๊กลูกชิ้นหมูครับแล้วก็ใส่ไข่เยี่ยวม้าฮ่องกง
จ้ะ ค่ะ เขามาเป็นเซตเลยนี่
โจ๊กเราเนี่ยครับใช้เชฟฮ่องกงครับเชฟมักคินไฟเนี่ยทำงานกับเรามา สามสิบ ปีครับเราใช้จมูกข้าว
อืม
ของข้าวใหม่กับข้าวเก่าผสมผสานกันครับ
ค่ะ
น้ำซุปเราเนี่ยเคี่ยวจากกระดูกปลาแซลมอนครับ
เลิศเลยเมนูที่สองจ้ะ
ใช่ครับ จะเป็นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งทรงเครื่องนะครับเส้นบะหมี่เนี่ยครับใช้แป้งสาลีจากฮ่องกงผสมกับไข่ไก่เชฟไฟเนี่ยใช้ตัวไม้ไผ่นวดแป้งและทำเส้นบะหมี่เองครับเสิร์ฟกับเกี๊ยวกุ้งทรงเครื่องครับมีตัวหน่อไม้ครับเห็ดหอม
อืม อืม โอ้ ค่ะ ค่ะ อื
แล้วก็มีกุยช่ายขาวครับ
ม ไปแล้วสองเซต
ครับ
ไปจานที่สามสิจ๊ะ
จานที่สามเป็นเฉโปครับก็จะมีทั้งหมูแดงหมูกรอบแล้วก็เป็ดย่างเมนูนี้จริงๆสั่งเป็นออเดิร์ฟได้ครับหรือจะสั่งทานคู่กับบะหมี่ลวกหรือจะสั่งทานคู่กับโจ๊กก็ได้ครับ
ค่ะ ได้ทั้งสิ้นนะคะแต่ลองมาชิมข้าวอบซีฟู้ดหม้อดินบ้างค่ะ
ได้หมดครับ ข้าวอบเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เราแนะนำเลยครับ
เขาเอาข้าวไปผัดก่อน
ใช่ครับ
ผัดแบบจนหอมติดกระทะปึ้งมาใส่เลยมาในหม้อดิน
ในจานนี้เนี่ยครับจะมีกุ้งลายเสือครับมีหอยเชลล์ปลากระพงครับแล้วก็ปลาหมึกผัดซอสน้ำแดงแล้วก็ราดบนข้าวครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ท็อปปิ้งด้วยปูอีกอืม
ใช่ครับ
เมนูนี้เป็นเมนูโปรดปรานของหรีดเลยจ้า
ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วหมูครับเมนูธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับ
ใช่
ใช้ทักษะของเชฟครับในการผัดเส้นครับจะผัดจนมีกลิ่นไหม้แล้วก็กลิ่นหอมของกระทะครับคลุกเคล้ากับหมูซึ่งหมักซอสฮ่องกง
มันหอมมากนะคะ เอาร้านเราเปิดกี่โมงจ๊ะ
ร้านเราเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครับจนถึง สี่ทุ่มทุกวันครับ
วันนี้หรีดต้องขอการันตี ความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษ นี่คือเรียกว่าอร่อยในตำนาน The Greenhouse Congee and Noodle เป็นอร่อย
อร่อยเลิศ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Greenhouse Congee and Noodles by Landmark ตั้งอยู่ที่ถนนทองหล่อ ซอยทองหล่อ สิบสาม อาคารนิฮอนมูระมอลล์ชั้นหนึ่ง และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับ Greenhouse Congee and Noodle by Landmark คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่างผิงฉัง สวัสดีค่ะ